สวัสดีค่ะ เวลาที่เราไปซื้อส้มให้ดูตรงนี้ เลือกส้มตามนี้จะได้ส้มที่มีความหวานฉ่ำอร่อย น้ำเยอะ ส้มไม่เปรี้ยว เนื้อก็ไม่แห้งด้วยค่ะ อร่อยทุกลูกเลย วิธีการสังเกตนั้นก็ง่ายมากๆเลย จะต้องสังเกตตรงไหนบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ SAMSAM THAILAND จะมีวิธีการเลือกส้มให้หวานฉ่ำอร่อยน้ำเยอะ มาฝากทุกคนเลยนะคะ มีใครเคยเป็นบ้างไหม เวลาที่เราไปตลาดซื้อส้ม ก็มักที่จะได้รสชาติเปรี้ยวมาก แล้วก็แห้งอีก จนทำให้เราไม่อยากกินเลยเพราะไม่อร่อย เราไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้สังเกตตรงนี้ อันดับแรกก็ให้ทุกคนดูตำแหน่งก้านส้มเลย บริเวณนี้ แต่ละลูกก็จะมีความแตกต่างกันไปเลย บางลูกก็จะมีนูนสูงขึ้นมาแบบนี้ บางลูกก็แบนเรียบเสมอไปเลย ลักษณะที่แตกต่างกันก็จะบ่งบอกถึงความหวานของส้มได้ ให้เลือกตรงที่เปลือกส้มมีรอยเว้าลงไปแบบนี้ ส้มก็จะยิ่งมีความหวาน แต่ถ้าเลือกแบบไม่มีรอยเว้าเป็นผิวเรียบๆส้มก็จะมีความเปรี้ยว เนื้อก็จะไม่หวานนะคะ เดี๋ยวบอกวิธีการเลือกส้มเสร็จแล้วในเราก็แกะส้มให้ดูว่าส้มที่เราบอกนี้จะมีความหวานฉ่ำแล้วก็น้ำเยอะด้วยค่ะ ต่อมาจุดที่สอง ที่ต้องสังเกตก็ให้ใช้นิ้วสัมผัสขึ้นลงบนเปลือกส้มแบบนี้ โดยปกติแล้วผิวส้มที่มีเรียบเนียนจะมีรสชาติที่อร่อยกว่า แต่ส้มบางลูกมีเปลือกที่หนาหยาบอย่างส้มลูกขวา เมื่อนำนิ้วสัมผัสดูแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าเปลือกมีความหนาแล้วก็ผิวหยาบกว่าส้มที่ลูกฝั่งซ้ายนะ ส้มที่มีเปลือกหนาๆแบบนี้มักจะไม่เคยหวาน แล้วเนื้อส้มก็แห้งอีกด้วยนะ ถ้าชอบกินส้มแบบที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆให้เลือกแบบผิวเรียบๆเมื่อก่อนเราก็ซื้อส้มไม่ได้สังเกตตามจุดเหล่านี้ เพียงแค่ดูว่าส้มเปลือกสีสวยๆก็น่าจะหวาน แต่พอซื้อกลับมาแล้วปรากฏว่าเปลือกหนามากเลย แล้วเนื้อก็แห้งเลยค่ะ รสชาติก็จืดไม่อร่อยเลย แต่พอลองสังเกตตามวิธีที่บอกมานี้ รสชาติหวานขึ้นมาเลย แล้วก็ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ที่สำคัญน้ำก็เยอะ แล้วก็เนื้อก็เยอะเลยค่ะ จุดต่อไป ให้สังเกตก็เป็นสะดือตรงนี้ ส้มบางลูกจะมีสะดือที่เล็ก ส้มบางลูกก็มีจุดตรงสะดือที่เป็นวงกลมใหญ่ๆแบบนี้ เมื่อก่อนเราก็ซื้อส้มไม่เคยหยิบส้มที่มีสะดือแบบนี้มาดูเลย พอครั้งนี้ลองเลือกส้มที่มีสะดือใหญ่กับปรากฏว่ารสชาติหวานกว่าจริงเลย จะดูแต่ความสวยอย่างเดียวไม่ได้เลย ต้องดูหลายจุดเลยนะคะ เพราะว่าคนขายบอกว่าส้มที่มีสะดือใหญ่จะเป็นส้มตัวเมีย จุดเล็กๆจะเรียกว่าส้มตัวผู้ ส้มตัวเมียจะมีรสชาติที่หวานกว่า มีน้ำเยอะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าส้มตัวผู้จะไม่หวานนะ แต่ส้มตัวเมียจะมีรสชาติที่หวานกว่าส้มตัวผู้ค่ะ ต่อมาจุดที่สี่ที่ต้องสังเกตเวลาที่เราซื้อส้ม ให้ใช้นิ้วบีบส้มดูเบาๆ ถ้าบีบดูแล้วรู้สึกว่าบีบยาก เปลือกหนา แข็ง ในไม่เคยมีความยืดหยุ่น ส้มแบบนี้จะมีน้ำน้อย เนื้อส้มแห้ง เปรี้ยว แต่ถ้าบีบดูแล้วรู้สึกว่าบีบง่าย เปลือกบาง จะมีรสชาติที่อร่อย น้ำเยอะ ก็ให้เลือกแบบบีบง่ายๆ แล้วก็เปลือกบางๆนะคะทุกคน และอันดับสุดท้าย จุดที่ต้องสังเกตให้สังเกตน้ำหนักของส้มนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้บ่อยมาก แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยรู้เลย เมื่อเราหยิบส้มขึ้นมาแล้ว ก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าส้มลูกนี้ไม่ใหญ่ แต่ทำไมรู้สึกหนักๆก็แบบว่าส้มลูกนี้น้ำเยอะเลยค่ะ แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าส้มลูกนี้เบา ก็แบบว่าเนื้อแห้งน้ำค่อนข้างน้อย รสชาติก็อาจจะจืดได้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปแกะให้ทุกคนดู ส้มที่เราเลือกแล้วเปลือกบางแล้วก็น้ำเยอะค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ จุดที่เราต้องเลือกส้มก็ให้ดูตรงตำแหน่งก้านส้มตรงนี้นะ ให้เลือกแบบที่มีนูนๆแล้วก็มีรอยเว้าเลย แล้วก็จุดที่สองให้สังเกตสัมผัสลงไปเปลือกส้ม เลือกส้มที่มีผิวเรียบเนียน รสชาติจะมีความอร่อยกว่า แล้วก็จุดที่สามให้สังเกตดูตรงสะดือส้ม เลือกจุดที่ตรงสะดือใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จุดที่สี่ให้บีบส้มดูค่ะ ถ้าเกิดบีบง่าย มีความยืดหยุ่น ก็แบบว่าน้ำเยอะเลยค่ะแน่นอน แล้วจุดสุดท้ายคือน้ำหนักของส้มนะคะ ถ้าส้มลูกไหนที่มีความหนักก็แปลว่าน้ำเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าส้มลูกไหนเบาๆก็น้ำน้อย เนื้อแห้งนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาแกะให้ทุกคนได้ดูว่าเปลือกบางมากๆเลย เป็นยังไงนะ วิธีที่เรามาฝากวันนี้ชอบกันไหมคะ ถ้าหากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้เพื่อนๆได้รู้วิธีการเลือกส้มอร่อยๆมากินที่บ้านด้วยนะ ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้เราก็ทดลองกับตัวเองแล้วก็เลือกเลือกส้มตามที่บอกเลยนะคะ ก็ ได้รสชาติส้มที่หวานน้ำเยอะจริงๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยทำคลิปให้ทุกคนดีให้ทุกคนดูนะคะเราต้องดูจุดนี้เพื่อไปตลาดซื้อส้มจะได้ซื้อส้มอร่อยนะคะฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะแล้วก็วิดีโอต่อไปเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้ววันนี้เราก็ต้องรอขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ